ดูไบเจอกับฝนที่ตกหนักที่สุดในรอบ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ เป็นไปได้ยังไงอะน้ำท่วมทะเลทราย โลกร้อนหรือแท้จริงแล้วมันเกิดจากการเพาะเมฆเสกฝนได้ของดูไบ ดูไบเจอกับฝนที่ตกหนักที่สุดในรอบ เจ็ดสิบห้า ปีเลยนะคะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง วันเท่านั้นปริมาณน้ำฝนเท่ากับฝนที่ตกลงมาทั้งหมด สอง ปีรวมกัน คือโดยเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งเนี่ยดูไบจะมีฝนตกประมาณสัก เก้าสิบ มิลลิเมตรเท่านั้น ไม่น่าเชื่อทุกอย่างมันเหมือนมารวมกันอยู่วันเดียว สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี เป็นประเทศที่อยู่ในภูมิภาคที่แล้งที่สุด ร้อนที่สุด พูดง่ายๆคือมันคือทะเลทรายค่ะ เพราะฉะนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะที่วันหนึ่งทะเลทรายจะเจอกับฝนตกหนักขนาดนี้ แล้วก็น้ำท่วมไปทั้งเมือง หลังเหตุการณ์ โอ้โห อย่างที่เราเห็นในภาพเมืองใช้คำว่าเป็นอัมพาตเลยนะคะ น้ำท่วมตามท้องถนน แล้วดูไบอ่ะมีแต่รถหรูทั้งนั้นเลย ลอยเกลื่อนอยู่กลางถนน น้ำเข้าไปในห้างบ้าง เข้าไปในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินบ้าง พายุก็แรงด้วยนะคะ ต้นปาล์มที่เป็นสัญลักษณ์ของเขาหักโค่นกันเป็นแนวทางไปหมด และที่สำคัญนั่นคือสนามบินดูไบมีภาพรันเวย์กลายเป็นเหมือนผืนน้ำกว้างขวางสุดลูกหูลูกตา น้ำเข้าไปท่วม ผู้คนทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ เกิดมาในดูไบไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ถามว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร โลกร้อนหรือไม่ หรือแท้จริงแล้วมันเกิดจากการเพาะเมฆ นักวิทยาศาสตร์เขาตั้งข้อสงสัยเอาไว้เหมือนกันค่ะว่าปริมาณน้ำฝนที่มันตกลงมาได้มากขนาดนั้น หรือแท้จริงแล้วมันอาจจะเกิดจากการเพาะเมฆหรือที่เรียกว่า cloud seeding มันก็คือเหมือนการเพาะปลูกอะค่ะ เอาเมฆไปเพาะทำให้เกิดฝนลงมาหรือว่าที่เรารู้จักกันดีนั่นคือคำว่าฝนเทียมนี่เองค่ะ ดูไบทำมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสอง เพราะว่าเขาเจออากาศร้อนจัด หน้าร้อนของดูไบ ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ คือออกจากห้องแอร์ไม่ได้เลย อยู่ไม่ได้จริงๆ การท่องเที่ยวเขาก็ไม่ work อากาศมันร้อนขนาดนี้คนก็ไม่มา นอกจากนั้นเกษตรกรรมจะเพาะปลูกอะไรไม่มีอะไรขึ้นเลย มันร้อนจัดมันแล้งจัด เพราะฉะนั้นการเพาะเมฆก็เลยกลายเป็นวิธีแก้ปัญหาของดูไบ อย่าลืมนะคะว่าดูไบทำได้ทุกอย่าง อยากจะมีเกาะก็เนรมิตเดอะปาล์มขึ้นมา อยากจะมีตึกที่สูงที่สุดในโลกไว้ให้คนไปท่องเที่ยว ก็สร้างเบิร์จคาลิฟะขึ้นมา เช่นเดียวกันค่ะ อากาศร้อนขนาดนี้ ก็เพาะเมฆสร้างฝนเสกฝนลงมา แต่มันก็มีคำเตือนเหมือนกัน เพราะถ้าคุณทำบ่อยเกินไป หรือไปทำในจุดที่มันสุ่มเสี่ยงเกินไปไม่มีการระบายน้ำ ก็อาจจะกลายเป็นอันตรายได้ ที่สุดแล้วอุตุนิยมวิทยาของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็ออกมายืนยันแล้วว่า ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากการเพาะเมฆแต่เกิดจากโลกร้อนล้วนๆ มันคือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกแบบสุดขั้ว นี่คือภาวะวิกฤตของโลกร้อน พูดง่ายๆคือพออุณหภูมิมันสูงขึ้นมากๆ ความชื้นมันก็เพิ่มมากขึ้น น้ำมันก็ไปกักเก็บตัวอยู่ในก้อนเมฆ เขาเปรียบเทียบนะคะ ลักษณะเหมือนกับ ผ้าขนหนูที่มันชุ่มน้ำอยู่มากๆ สุดท้ายเนี่ยมันก็บิดน้ำลงมา แล้วก็เลยกลายเป็นฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก แต่สิ่งสำคัญคือดูไบขาดโครงสร้างพื้นฐานในการที่จะระบายน้ำนั่นเองค่ะ เนื่องจากที่ผ่านมาเขาไม่จำเป็นต้องใช้เลยอ่ะ เขาแทบไม่ต้องนึกถึงคำว่าน้ำท่วมด้วยซ้ำ ก็เลยไม่ได้มีการสร้างเรื่องของระบบการระบายน้ำเอาไว้เพื่อที่จะรองรับ มันก็เลยเอาไม่อยู่พอวันหนึ่งมาเจอแบบนี้ อย่างเช่นสนามบินดูไบปั่นป่วนมากที่สุดเลยค่ะ หลังที่เจอเหตุการณ์ฝนตกหนัก สนามบินดูไบใหญ่มากนะคะ เป็นศูนย์กลางการบินที่สำคัญมากของโลก พูดง่ายๆ เชื่อมระหว่างโลกตะวันออกกับตะวันตก ถ้าคุณจะมาจากเอเชียจะบินไปยุโรปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินดูไบค่ะ และสนามบินดูไบเป็นสนามบินที่มีผู้คนพลุกพล่านมากที่สุดในโลก เฉลี่ยแล้วนะคะ ตัวเลขต่อหนึ่งปีเนี่ยมีผู้โดยสารมากถึง เก้าสิบ ล้านคน โอ้โห เยอะมาก เฉพาะ หนึ่ง ปี สุวรรณภูมิของเราเนี่ยปีละประมาณ ห้าสิบ ล้านคน ก็เท่ากับ สอง เท่าของเรา ใน หนึ่ง สัปดาห์จะมีไฟลท์ที่ลงบินเนี่ยทั้งหมด แปดพัน เที่ยวบินด้วยกัน แออัดจริงๆเลยค่ะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็คือผู้โดยสารที่มาเปลี่ยนเครื่องหรือว่าผู้โดยสารทรานสิตนั่นเองนะคะหลังเหตุการณ์สายการบินหลักๆของเขาก็คือ Emirates ได้รับผลกระทบหนักมาก ต้อง cancel flight flight delay ทางผู้บริหารของ Emirates บอกว่าครั้งนี้หนักหน่วงจริงๆ เขาต้องเปิดห้องพักสำหรับผู้โดยสารที่ตกเครื่องได้รับผลกระทบเนี่ยมากกว่า หมื่นสองพัน ห้อง ต้องแจกคูปองอาหารนะคะสำหรับผู้ได้รับผลกระทบไป สองแสนห้าหมื่น ใบ และไหนจะต้องจัดส่งสัมภาระกระเป๋าที่มันตกค้างอยู่ สามหมื่น กว่าชิ้น นี่เป็นบทเรียนราคาแพงจริงๆค่ะ ที่สำคัญคืออาจจะเป็นการส่งสัญญาณครั้งสำคัญด้วยว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกตอนนี้มันแรงขึ้นแล้วมันก็ถี่ขึ้น อะไรที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ มนุษย์ไม่สามารถจะเอาชนะธรรมชาติได้ สิ่งที่เราทำได้คือการป้องกันการรับมือ และสิ่งที่เกิดขึ้นต้องอย่าลืมว่าทุกอย่างเกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์เรานี่แหละค่ะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ สบายๆ กาแฟอร่อยๆ จากบ้านก้ามปู Tropical Cafe ด้วยนะคะ อย่าลืมกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆ จาก nippononline ทาง Dummies ที วี กันได้ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ